ท่านผู้ชมเดี๋ยวคุยอย่างที่เกิดตอนแรกว่าที่นี่เป็นกสิกรรมธรรมชาติเนาะเครือข่ายของอาจารย์ยักษ์
ครับ
เนี่ย ต้องมีอะไรบ้างทีนี้กสิกรรมธรรมชาติเดี๋ยวเล่าเรื่องพวกนี้
เมื่อก่อนผมก็ปลูกหมากแล้วก็เอาไปแจกพวกเครือข่ายแปดจังหวัดภาคตะวันตก
อืม
ก็มีตั้งแต่ประจวบเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมเมืองกาญสุพรรณ
อืม
สมุทรสงครามเนี่ย
อืม
แปดแปดจังหวัดแหละครับที่ว่าอยู่ภาคตะวัน
หมากอย่างเดียว
อย่างอื่นด้วย
ด้วยหลายอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างครับแต่ว่าเน้นหมากเพราะว่าที่นี่หมากเยอะหมากมะพร้าวมะพร้าวแกงผมก็เอาไปให้มะพร้าวน้ำหอม
อืม
แล้วก็เหลือส้มโอ ก็หลายสายพันธุ์ครับที่ว่าคิดว่าจะตอนกิ่งอยู่
อืม
ก็ยังไม่ได้ว่างตอนทุกที
เครือข่ายของอาจารย์ยักษ์มีมีเยอะไหมประมาณกี่คนนับได้ไหม
โอ้เยอะเฉพาะ
ทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ทั่วเลยครับเฉพาะกลุ่มภาคตะวันตกนี่ ก็สองร้อยกว่าแล้วครับ
เออ
แล้วจะมีย่อยอีก
อืม
ของ เพชรบุรีแต่แต่ละที่ก็จะมี
อืม
มีย่อยแล้วมีย่อยเป็นกลุ่มอีก
กลุ่มเล็กอีกกลุ่มเล็กกลุ่มจิ๋วไปไป
กลุ่มเล็กอีกครับ เยอะ ครับแล้วก็จะมีโอ้ยหลายหลายกลุ่มครับกลุ่ม กลุ่มเหมือนการเงินกลุ่ม อะไรผู้ตรวจสอบ ผู้ตรวจสอบแปลงอะไรเงี้ยโอ้มีเยอะ
เครืออย่างอย่างอย่างพวกนี้ ลักษณะการทำงานเป็นไงหมายถึงเป็นกลุ่มเป็น
ครับก็เป็น
เขามีแจกแจกพันธุ์มีอะไรอีก
ใช่แจกเมล็ดพันธุ์ฟรีก็
มีมีอะไรอีก
ช่วยเหลือเอาแรงเอามือกัน
อ๋อ
ไม่ไม่ ทำแบบคนจนนะครับเหมือนเหมือนกับว่าถ้ามีใครจะปลูกต้นไม้หรือว่า
เข้าแรงกัน
เอาแรงกันไปช่วยกัน
อืมเขาจะมีกลุ่มของเขาโดยเฉพาะเวลานัดอะไรพวกนี้
แล้วก็ติดต่อในกลุ่มใน
อืม
ต่อกัน
แล้วแล้วแล้วผลผลิต ขายหรือแจกนี่ยังไง
ผลผลิต
คือเมื่อว่าเครือข่ายอย่างเครือข่าย แต่แต่ละคนจะอยากเอาไปขายได้ไหมหรือยังหรือต้อง
ก็ เหลือแจกบ้างขายบ้าง
แล้วแต่
เหลือแจกก็ขาย
ก็คือ ไม่ได้เน้นขายพูดง่าย
ครับ
เน้นแจกอย่างเดียว
ก็ก็
หรือยังไง
ยังสำหรับผมเนี่ยเหมือนกับว่าแจกส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องขายด้วยเป็นทุนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีอะไรที่มัน
อืม
มันเหลือจากขาย แล้วก็เราก็แบ่งปัน
อื
แบ่งปัน
ม
ให้ให้ให้ด้วย
อืมอืมก็ก็ขายด้วยก็แจกด้วยพูดง่าย อ๋อ คือเครือข่าย อย่างอย่างส่วนของโป้งนี่ขยายไปเยอะไหม
ก็เยอะนะครับมีทุกปีก็ทุกทุกเดือนทุกๆหลายเดือนก็จะมี เปิดรับสมัครก็จะมีคนเข้ามา
เนี่ย
หลับทีละห้าสิบคนทุกเดือนนะครับว่ามี
เหรอ เนี่ยท่านผู้ชมที่บอกว่า เครือข่ายโป้งผมว่ากลายเป็นเครือข่ายโป้งไปแล้ว <laughs> ชันโรงเนี่ยชันโรง ทางโป้งให้ไปนะท่านผู้ชมให้ไป ทีหลังสี่หลังเนาะ
ครับ
สี่หลังไม่รู้จะรอดเปล่า <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้โอ้
รอด
เลี้ยงเลี้ยงง่าย
รอดเลี้ยงง่ายใช่ไหม
ง่ายๆ
เลี้ยงง่าย
ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
ว่าผม ที่ผมเอาไปไว้ที่บ้านผมอะมันจะมีมันคือไว้คือมันยังไม่มีที่อ่ะเพื่อเอาไปไว้สำรองก็จะเดินไปเดินมามันไปรบกวนหรือเปล่าไม่รู้ชันโรงเนี่ย รบกวนไหม
ไม่นะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมเขาเขาไม่เกี่ยวไม่ยุ่งมันเลยไหม
อืมไม่ยุ่ง
ผมกลัวว่าพอเราไปยุ่งกับเดินไปเดินมาแล้วเหมือนไปรบกวนเขาแล้วเขาจะไม่อยู่รังจะหนีไปที่อื่นอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม
พอ ไม่ไม่อะ ไม่ไม่ไม่
เขาจะอยู่ของเขาอยู่กันอ่ะ
พอตกเย็นเขาก็จะ
โอ้
นอน
เออ ฝนตกนี่ก็เข้ารังเลยใช่ไหมโอ้ถึงว่าพอฝนตกผมไปดูว่าไปไหนหมด
เข้าหลัง
<laughs> อ๋อก็เข้ารังเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ไปนอน
อืมอืมก็น่ากับท่านผู้ชมก็อย่างที่ให้โป้งให้ไป
ก็แถวแถวนั้นมันมีต้นไม้มีอะไรมันมันก็
สี่หลัง
ได้
หา
อืมที่
ไอ้ไอ้จานลงเนี่ยสามร้อยเมตรละ
อ๋อที่มันไปไกลสุดนี่คือสาวเลยเว้ย
เออ สามร้อยเมตร
อืม
มันไม่มันไม่ไม่ไกลกว่านั้น
อืม ตอนนี้ก็จากที่อย่างของบ้านโป้ก็จะมี มีอะไรบ้างมีต้นหมากใช่ไหมที่แจกเครือข่ายก็มีชาโลงนะ
ชันโรงก็แจกด้วย
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มะพร้าวแกง
มะพร้าวแกง
มะพร้าวน้ำหอม
ขาวน้ำหอม
ส้มโอทับทิมสยาม
สมุนไพรสยาม
แล้วก็ขาวน้ำผึ้งมีมีมีเกือบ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 ทุก
ขาวน้ำผึ้ง พูดง่ายเกี่ยวเกี่ยวกับพืชเกษตรก็มีเยอะพอสมควร
เป็นผสมผสาน
โอ้
กินมั่งขายมั่ง
เออเนาะ
ผมไม่มีตังค์ก็
เก็บขาย
หาขนมมาเก็บขาย ถ้าเก็บไม่ทันก็ให้พี่ช่วยเก็บ
<laughs> เออ โอ้ก็ถือว่าอย่าง จริงอย่างหมากนี่นานยังปลูกนานเนี่ย
ดีครับ
นี่ก็ต้องมี
สิบปีใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ห้า สี่ห้าปี
มันก็ขึ้นเร็วกันเนาะ เออ
มันมีหมากเตี้ยแล้วก็หมากกาย
โอ้เอเอทลายดิหมายถึงหมากเตี้ยใช่ไหมเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ที่ออกทลายแล้วอ่ะ
นี่นะไอ้ไอ้ต้นเตี้ยๆนะหมากเตี้ย
โอ
ไอ้ต้นสูงสูงนี่ก็หมากเตี้ยนะมันมันกาย
้ มันกลายเป็นหมากสูง
มันมันมันก็ไม่สูงนะมันกลางกลาง
ออกกลางๆจะไม่ได้สูงปี๊ดเหมือนเมื่อก่อน
อ่าใช่
อืม โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับกสิกรรมธรรมชาติ
พ่อเขาปล่อยวัวเล็มหญ้าไม่ต้องตัด
เออ เออดูว่าก็ดีนะ
ดึงเถาวัลย์ดึงอะไรพ่อเขาปล่อยทุกวัน
อืมชันโลชันโลงมีทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
ถือว่าน่าจะ สามสิบกว่าถึงสี่สิบกว่าไม่แน่ใจ
ถึงสี่สิบถึง
นะ
อืมประมาณนั้นนะนะ
แต่เมื่อก่อนก็เลี้ยงเยอะเลี้ยงซื้อมาขายไปอะไรเงี้ย
เออ
ที่แจกมั่งขายถูกๆบ้าง
มีมีมีให้ชิมไหมตอนนี้มีไหมไหน
มีครับมีมีด้วยอะไร
ที่ ที่ที่อยู่ในขวดตอนนี้มีไหมที่เก็บไว้
มีครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้าน
อ๋อในในขวดในขวดไม่มีส่วนมากผมเก็บแล้วผมจะเอาใส่ใส่จานแล้วก็ให้แม่ช้อนกิน
อ๋ออย่างนั้นเลยใช่ไหมอ๋อคิดว่าใส่ขวดใส่อะไรไว้
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวพร้อมชันนั่นแหละพอเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งครับแล้วก็คาย
เลอ เดี๋ยวตอนตอนในในพอจะเก็บฟองลองชิมได้ไหมเนี่ย
มีมีได้
ชิมได้ใช่ไหมเออท่านผู้ชมเดี๋ยวจะชิมชิมจากจากลังนะท่านผู้ชมอ่ะ
ได้ มีมีข้างหลัง
เออเดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นไงผมก็ยังไม่เคยชิม มัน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 เหมือนไอ้ผึ้งหรือเปล่า
มันมัน
คล้ายๆกัน
มันไม่คล้ายมันหอมกว่า
หอมกว่า
อืม
โอ้
มันไอ้ชันลงค์มัน มันมันไปกินไอ้เกสรหลายอย่างอ่ะ
อ๋อกินทั่วไว้ไง
กินทั่ว บางทีมันกินเกสรออก ไอ้พวกมะข่าแมลงมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวหน่อย
อ่า หวานเปรี้ยวๆหน่อย
อืม พูดง่ายถ้าถ้าไอ้ฉันลังลังเราอยู่ใกล้ๆพืชตรงไหนมันก็จะได้
อืมใช่
ได้รสชาติของพืชตัวนั้นอ่ะ
แต่ถ้าเป็นผึ้งมันมันจะหวานอย่างเดียว
เออมันจะหากินน้ำหวานอย่างเดียวเราพึ่งเนาะเออถูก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 
ใช่ <laughs>
เออ
ราคาจะถูกก็ถูก
ราคาสูงกว่าใช่ไหม เนอะ
หลายเท่า
หลายเท่าเลยใช่ไหม
หลายเท่า
รู้สึกจะหาหาหายากเนาะ
ก็ถ้าแท้ๆเราก็ต้องซื้อเจ้าที่ไว้ใจได้
คนที่
พอมองยาก
รู้จักรู้จักจริงๆอ่ะ
ได้ไปซื้อที่ที่สวยเขาเลยดูเขากันอะไรเก็บ
อืม เออไม่ใช่ว่า
เก็บแต่ละกัน
รู้ลดไม่ได้น้ำตาลแพงไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> น้ำตาลแพงน้ำตาลแพงลดได้ไหมน้ำตาลแพงลดไม่ได้โอ้อย่างเงี้ยครับเพื่อไงเพียวๆเนาะ
ใช่เขาจะกองผ้าเขาบางแล้วก็หยดหยดทีละหน่อย
อืม เพียวๆนะ อืมโอเคโอเคโอเคก็ได้ เบื้องต้นนะท่านผู้ชมก็ได้ อ่าเกี่ยวกับเครือข่ายของอาจารย์ยักษ์ซึ่งโป้งก็อยู่ที่ท่ายางก็ ก็อย่างที่บอกว่ามีหลายอย่างนะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม ชมเกี่ยวกับ ผลผลิตพวกนี้เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอผมฝึกวัวแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่ธีรารบกวนไปถ่ายที่มาเอื้อง
ผลผลิตพวกนี้
วัวเทียมเกวียนไปเปิดงานทุกปีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อไหร่เดี๋ยวต้องซื้อเกวียนก่อน
อืม เอาตัวเล็กใช่ไหม
ยังหาเกวียนไม่ได้
รุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
<laughs> เล็กเกวียนเล็กๆได้เกวียนเล็ก
รุ่นเล็กเออวัววัวเกวียนเล็ก
ผมบอกอาจารย์ต่อวงไว้ครับว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาต
โอ้ต้องฝึกนานนะฝึกนาน
ฝึกตรงต้อง
เออเดี๋ยวเกวียนพาเตลิดเปิดเปิดยก
ต้องต้องหัด
เออต้องหัดกว่าจะเป็นนี่กว่าจะเทียมเป็น ต้องหาอะไรมามามาลองก่อนเนาะลองให้เขานี่ก่อน
ใช่
เขาเรียกเป็น ไอ้เขาเรียกเกวียนเกวียนเกวียนสำรองเกวียนอะไรที่เราทำขึ้นไว้ง่ายๆเนาะให้เขาลองเทียมไปก่อนลองเทียมเล่นดูก่อน เออ อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมชม เดี๋ยวดูดูเวลาที่หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูเวลาเสร็จไปดูไอ้ผลผลิตเนาะแล้วก็พาท่านผู้ชมไปชิมไอ้ ชันโรงนะครับจากลังนะครับจากลัง นะครับโอเคครับ